สวัสดีครับทุกคนวันนี้ มาต่อ EP 2 กันนะครับ ผมจะรอดหรือไม่นะครับทุกคน obby นะครับ โหฮึบ ตอนนั้นผมผ่านนี้แล้วครับ EP นั้น EP แรกนะครับ ฮึบ อาชัวอาชัว อาชัว อาชัว ฮึบฮึบเออ ฮึบฮึบฮึบ อย่าตกอึบอึบโอเค ติดดีกว่า โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเลย โอ้โอ้โอ้จะตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเอา อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ฮิวก่อน อ้าย ช่วยได้ โอ้โหเหลือนิดเดียว อุ้ย ฮิวก่อน ฮึบ ฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยเกือบแล้วนิดเดียว ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบได้แล้ว มันไม่ได้ยามันไม่ได้ยาอุตส่าห์ซ้อมมาตั้งนานมันไม่ได้ ตืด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  ดึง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 เออ ทำแบบนี้สิมันไม่ได้นะเนี่ย เออ อ๋อใช่ใช่ถูกละ ฮะ มันไม่ได้ไง ฮึบ อัพ ฮึบโอเค let's go มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยจุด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  จะได้กี่โมง สวยแล้วก็ ฮึบอะตะตะตะอึบ ตะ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  ไอ้ไอ้เกือบลอกตะตะ ฮึบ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  อะปะปะปีปีปะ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 ปีปะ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  ปี ปีปะปะ ปะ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  ปิ้งเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ไม่เอาหนาไม่เอาหนาเดี๋ยวตกไม่เอาหนา โอ้ย เฮ้ยติดอะไรเนี่ย มันไม่ถึงได้ยังไง ทางนี้หล่นมาไกลมาก จะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างเป็นโมโหอากาเลยไม่ใช่อะ ชวบ ตึ๊บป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 ึ๊บกลับมาที่เดิมโอ้โหปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปิ้ง ปึ้มปึ้มปึ้มปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บทำไมไม่ขึ้นอ่ะปึ๊บปึ๊บ โอ้ขึ้น จะข้ามสิ เอาให้มันติดนั่นแหละ สวยนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ เกลียดด่านนี้ เกลียดด่านนี้สุดๆ สวยได้แล้ว อึบ อึบได้แล้ว อึบอึบอึบ อึบอึบอึบ อึบอึบ อึบอึบอึบอือฮึ อึบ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  อึบ EP นี้ไม่มีอะไรมาก พี่นี้ไม่มีอะไรมากครับทุกคน แค่คุณต้อง ปีนขึ้นไปให้ได้ ผ่านตรงนั้นก็พอแล้วมั้ง ผ่านสีฟ้าแล้วกัน แต่มันยากมาก อุ้ยเกือบตกเกือบตกแต่ขนาดสีฟ้ายังยากขนาดนี้เลย อู้ได้ เกือบตกแน่เกือบตกแล้ว บึบบึบบึบ ไม่ วู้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  สวยละ ดีละ อุ้ย หิวก่อน อุ้ยจะตายมันไม่หิวให้อ่ะนี่ไง โอ้ย เพื่อนผ่านได้ไงเพื่อนเก่งเกิน อ่ะ อ้าว โดนหลอกแฮะ ก็นึกว่านี่โอ้ โดนหลอกก็ว่า เพื่อนผ่านได้ไงก็ว่า หาไปหาไปค่ะ เฮ้ย เกือบตกแล้วเชียวเกือบไปแล้ว นอ เฮ้ย เอาไม่ผ่านสีฟ้าให้ได้ก็พอละ เพราะมันยาก ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอุ้ยเกือบไปแล้ว เป็น20 กว่านาทีแน่เลย อ๋อเหรอ เกือบแล้วนะนี่เกือบแล้วนะนี่ อุ้ย ก็นึกว่ามันมา ดึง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 ปึ๊บ ดึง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  yes sir ดึงดึงดึง บิง บิงบิงบิง บิง บิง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  โอเครอด บิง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  ปึ๊บปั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 ๊บปิ้ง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  ปิ้ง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  ปึ๊บตุ๊ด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  โอเค ปีด ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บโอเครอดแล้วเฮ้ย เฮ้ หามจริงโอ้ ปึ๊บ เกือบปึ๊บปึ๊บ เกือบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 ว้าย ปั๊บ ตึ้งตึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งไม่ถึงไหม ปิ้ง จะผ่านอยู่แล้วเร็วๆ จะได้ปิดคลิป ปิ้ง ปิ้งปัง ปิ้งปังปิ้งปิก ปิ้งปังปิ้งปิกปิ้งปัก ปิ้งปังปิ้งปิงปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังอุ้ย ปิ้งปังปิ้งปิง ปิ้งปังปิ้งปิงปิ้งปังปิ้งปุ้งปิ้งปุ้ง ปิ้งปังปื ปิ้งปิ้ง ปิ้งปังบลูรุงบลูปังปังปังปะละลังปะละลังอุ้ยเมื่อกี้มัน อ้าว เฮ้ย ขึ้นได้แล้วเหรอ คนเอาใจช่วยผมด้วยในการกดติดตามและกดไลค์ จึบจึบจึบ อาไปอาไปอาเลย เอ้ยเขาผ่านแล้วเนี่ยฉันยังไม่ผ่านเลย ฉันติดนานกับเขาอีก ฮะ ทำไมฉันอ่อนอย่างนี้ เอ๊ะผ่านแล้วไปไหน โอเคปึ๊บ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  Nothing เบดโบ เบสบอล เบสบอล ป๊อปปี้บอล ป๊อปปี้บอลบอล ไอ้นี่อีกแล้ว ฉันเกลียดแก โอเค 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 ป๊อปปี้บอล แล้วมันต้องมาทำอันนี้นะ โอเค ฮึบ เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์กดติดตาม งั้นผมขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ